ไป
ปล่อย
นี่
ลมตา
แกเลิกทำตัวใฝ่ต่ำนั่นนะลมตา แกกำลังทำตัวเอาเกลือไปเกลือกกลั้วกับเศษขยะเข้าใจไหม
คุณพ่ออย่ามาว่าลมตานะ คุณพ่อสอนลมตา ทำกับลมตามาทั้งชีวิต มันเลวร้ายยิ่งกว่าเศษขยะ เศษขยะถึงมันจะไร้ค่า แต่มันก็ไม่เลวร้าย มันไม่เหมือนกับพวกเราไงคะ เราเกลือกกลั้วทำกรรมชั่วกันมาตลอด คดโกง หลอกลวง ฆ่าคน มันดีกว่าเศษขยะตรงไหนคะคุณพ่อ
แกเลิกประจานครอบครัวตัวเองได้แล้วเข้าใจไหม
ลมตาจะประจาน เขาจะได้รู้กันไปเลยค่ะคุณพ่อว่าบ้านเรากำลังจะล้มละลาย และเรา ก็กำลังร้องขอให้คนที่คุณพ่อเรียกว่าเศษขยะมาแต่งงานด้วยไงคะ
ไม่ต้องพูดมากแล้วขึ้นรถเดี๋ยวนี้
ไม่คุณพ่อ
ยังไงแกก็รักกับมันไม่ได้
คุณพ่อ
ไปเลย
พ่อ คุณพ่อ
นี่หรือชีวิต
ไปเลย
พบแต่คนที่ไม่พึงปรารถนาจะพบเจอ ไม่อาจจะพบคนที่รอคอยตลอดมา ปรารถนาจะเห็นหน้าทุกลมหายใจ
นี่ เดี๋ยว เอ็งพลาดแล้วพลาดอย่างแรงเลย พอลอยก็ไม่เห็นประกาศที่เอ็งติดหรอก
โอ้ยต้องเห็นที่ตาแมนใจเย็นๆนี่เพิ่งผ่านไป5 วันเองยังเหลือเวลาตั้ง2 วันถ้า2 วันไม่ได้ผลเราก็กระหน่ำซ้ำเติมเพิ่มเป็น7 วันเลย
เอาละตามใจเองเองจะเพิ่มเติมยังไงเอาหน้าที่เองเองต้องทำ แต่ว่า นี่กำไรไปไหนเนี่ยฮะ
เห็นอยู่ที่ท่าน้ำนะจ๊ะปาดน้ำหูน้ำตาว่าคิดถึงน้องไผ่กับพ่อลอยนะจ๊ะ
ข้าละกลุ้มใจแทนจริงๆ คนมันรักมาก มันก็กลุ้มมากมันอย่างนี้แล้ววะ
กำไรดีใจนะจ๊ะที่พี่ลอยกลับมา ขอกำไรอุ้มหลานหน่อยได้ไหมจ๊ะ โอ้ โอ้อย่าร้องนะจ๊ะ อย่าร้องนะ โอ้
ฉันแกล้งรับแกมาจากพ่อลอย ความจริงอะฉันแค้นแม่แก ฉันก็เลยกลั่นแกล้งแกให้อดอยาก ถ้าฉันฆ่าแกได้เนี่ยฉันทำไปนานแล้ว มันเด็กกาฝาก แกนี่มันโง่จริงๆเลยอะ ฉันเกลียดแก ฉันเกลียดแกนะเด็กบ้าได้ยินไหมว่าฉันเกลียดแก แต่ไผ่รักแม่ ไผ่รักแม่ได้ยินไหม
เธออาจเป็นฟ้า ล่องลอย